อยากจะมีมือหลายมือแบบนี้ แอป CapCut ตัดต่อง่ายมากเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับ กับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ วันนี้อยู่กับแอป CapCut เช่นเคยครับ ผมมีเทคนิคง่ายๆสำหรับการตัดต่อคลิปวิดีโอให้มีมือเยอะๆเลยนะครับ ซึ่งวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูในคลิปเลยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับขอบคุณมากครับ
ก่อนจะไปตัดต่อนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปถ่ายคลิปมาก่อนนะครับ วิธีการถ่ายเพื่อนๆก็ยืนตรงนะครับ แล้วก็พนมมือ ยกขึ้นแล้วก็วาดลงด้านล่าง แล้วก็กลับมาที่หน้าอกแค่นี้เองครับ เดี๋ยวเราไปตัดต่อกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป CapCut นะครับ แล้วก็เพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ ไปเลือกคลิปวิดีโอที่เราถ่ายมาเมื่อสักครู่นี้ เสร็จแล้วกดเพิ่มครับ จะได้ลักษณะแบบนี้เลย จากนั้นเพื่อนๆก็คลิกที่คลิปนะครับ เลื่อนไปทางขวา เลือกคำว่าคัดลอก นะครับ จากนั้นแตะพื้นที่ว่างหนึ่งครั้งนะครับ เลือกคำว่า overlay แล้วก็ไปคลิกคลิปที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ จากนั้นเลื่อนไปข้างล่างหาคำว่า overlay ที่เป็นลูกศรไขว้นะครับ ก็จะมีคลิปซ้อนอยู่ด้านล่างทันทีนะครับ จากนั้นเราก็จัดการกับคลิปด้านล่างโดยการลบพื้นหลังออกนะครับ ไปที่คำสั่งลบพื้นหลังนะครับ พื้นหลังก็จะถูกตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเพื่อนๆเลื่อนมาตำแหน่งแรกสุดนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่คลิปด้านบนนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆไปตรึงคลิปด้านบนให้เป็นภาพเปล่าๆนะครับ ก็เลื่อนมาด้านขวาสุดจะมีคำว่าตรึงอยู่นะครับ ก็จะโดนตัดเป็นภาพนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงนะครับ ดึงออกไปเลย เอายาวๆไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยลบทีหลังนะครับ จากนั้นคลิปนี้เราก็แตะแล้วก็ลบทิ้งไปได้เลยนะครับ จะมีคลิปที่โผล่ขึ้นมาใหม่ลักษณะแบบนี้ สังเกตว่ามันจะมีลักษณะการซ้อนกันแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะเพิ่มให้มันมีมือหลายมือนะครับ วิธีการเพื่อนๆก็คลิกที่คลิปด้านล่างนะครับ ไปที่คำว่าคัดลอกครับ แล้วก็ ดึงลงมานะครับ กดค้างแล้วดึงลงมา เราจะทำแบบนี้สัก 4 คลิปนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ คลิกที่คลิป คัดลอก คลิกค้างนะครับ แล้วก็ดึงลงมาข้างล่างนะครับ ให้มันตรงกันก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปเลื่อนทีหลังนะครับ อีกสักหนึ่งชิ้นนะครับ คลิกที่คลิปแล้วก็เลือกคัดลอกครับ แล้วก็ดึงลงมาอีกครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ให้มันอยู่หน้าสุดเลยนะครับ เราก็จะได้คลิปลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็จะมีอยู่ 1 2 3 4 นะครับ มีอยู่ 4 คลิปซ้อนด้วยกันนะครับ ซึ่งคลิปที่อยู่ข้างล่างสุดนะครับ เราจะใช้เป็นต้นแบบที่อยู่ข้างหน้าเนาะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็มากดคลิปที่ 2 ถัดมาจากข้างบนนะครับ ดึงไปครับ คลิปที่ 3 กดค้างแล้วก็ดึงไป แล้วก็เลื่อนลงมาครับ คลิปที่ 4 นะครับ แล้วก็ดึงไปนะคะค้างแล้วก็ดึงไป ให้มันมีการแบบว่าซ้อนๆกันเหมือนขั้นบันไดนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ ฟืบ มีมือออกเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็มายึดที่อยู่ข้างบนสุดนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ทำการลบข้างหลังออกนะครับ เราก็เลื่อนมานะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตที่คลิปบนสุดนะครับ แล้วก็กดที่รูปภาพข้างบน แบ่งแยก แล้วก็ลบทิ้งไปได้เลยครับ ถ้ามันยังรู้สึกว่ามันยังซ้อนกันอยู่ก็ใช้2นิ้วนะครับ ขยาย ถ้ามันเลยไปเราก็ดึงออกมาหน่อย เดี๋ยวเรามาดูผลงานอีกครั้งหนึ่งครับ เลื่อนมาตำแหน่งหน้าสุดเลย แล้วกดเล่นเลยครับ พนมมือวึบวับมีมือโผล่ขึ้นมาเยอะเลย ฟึบฟึบเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราอยากจะให้มันวาดกลับ เราก็แค่ export ออกไปนะครับ เพื่อนๆก็ export คลิปเลยครับ เมื่อเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ เราก็ไปสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็เอาคลิปที่เรา export ออกมาใส่นะครับ เพิ่มโปรเจกต์นะครับ เลือกคลิปล่าสุดเลย แล้วกดเพิ่มครับ จากนั้นเราก็ทำการคัดลอกนะครับ โดยคลิกที่คลิปวิดีโอ เลือกคำว่าคัดลอกนะครับ จะได้ 2 คลิปนะครับ ซึ่งคลิปด้านหลังนี้เราจะใช้คำสั่งย้อนกลับนะครับ กดปุ๊บเข้าไป แล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ ประมวลผลช้าเร็วขึ้นอยู่กับความยาวของคลิปด้วยนะครับ เรามาดูครับอีกครั้งหนึ่ง ฟึบมีมือโผล่ขึ้นมาเยอะเลยครับ ฟึบ จากนั้นเราก็จะ กลับออกไปนะครับ ประมาณนี้นั่นเองครับ ฟึบเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็อาจจะไปใส่เสียงเอฟเฟกต์นะครับ หรือว่าใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับ แล้วก็ Export ออกไปเลยนะครับ ซึ่งในฝั่งของ iOS นะครับ เหมือนเดิมตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเลือกความละเอียดรวมถึง frame rate ได้ตามที่มีอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด Export ตรงนี้ไปได้เลยครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูผลงานของเราดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการตัดต่อให้มันมีมือเยอะๆขึ้นมานั่นเองนะครับ ง่ายใช่ไหมล่ะครับเพื่อนๆ ลองเอาไปทำเล่นดูได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ